จน พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจระบบการจัดตั้งถูกทำลาย แต่ระบบกองกำลังติดอาวุธก็ยังอยู่ ยังมาปฏิบัติการระเบิดอีก สี่ห้า ครั้งเหมือนที่ว่า และวันนี้รอจิ๊กซอว์อีกตัว นี่
ต่างชาติ
สรุปเร็วๆ จิ๊กซอว์วันนี้ก็คือจิ๊กซอว์ของศูนย์ปราบโกง
ศูนย์ปราบโกง เป็นข้ออ้างที่จะจัดตั้งอีกครั้งหนึ่งของคนเสื้อแดงตามที่พี่ต้อยคาดการณ์ และจัดตั้งยังไงครับพี่ต้อย
จะจัดตั้งไปทำอะไรด้วยอาจจะบอกเดี๋ยวจะไปต่อไก่ตัวสุดท้ายที่หนึ่งบอกว่าต่างชาติ
จัดตั้งยังไงก่อนเนี่ยพี่ต้อยยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
อ่ะผมเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ครับ
ครับ
การจะจัดตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติเนี่ย
อืม
ถ้าจินตนาการเอาว่าคสช.จะโกงจริงเขาจะโกงที่ไหน
ก็ต้องหน่วยเลือกตั้งคูหา
ต้องโกงที่หน่วยเลือกตั้ง
ตอนไป ขีด
ถูกต้อง
บัตรเบิดนับคะแนนอ่า
ถูกต้อง ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าหน่วยเลือกตั้งในประเทศนี้เนี่ยมีอยู่กี่หน่วยเลือกตั้ง
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมู่บ้านใช่ไหมบางครั้งหมู่บ้านก็
อ่ะ บางทีมันเป็นสองหน่วยเลือกตั้งก็เป็นไปได้
อ่า
เพราะว่าหน่วยเลือกตั้งหน่วยหนึ่งเนี่ยเขาจะกำหนดมีคนที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้งประมาณ เจ็ดแปดร้อย คน
อ๋อเอาเอาจำนวนคนในพื้นที่เป็นตัวตั้ง
ถูกต้องเพื่อให้เลือกหนึ่งวันจบเจ้าหน้าที่ที่ไปจัดการดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
อ๋อครับ
ถ้านปช.จะตั้งศูนย์ปราบโกงตามที่ว่าเนี่ยนะนปช.อยากให้มีประสิทธิภาพนปช.จะต้องมีสมาชิกไปเฝ้าศูนย์
ทุกที่
เลือกตั้ง ทุกที่
แล้วมีกี่ที่อ่ะพี่ต้อย
อ่ะกี่ที่ครับ เก้าหมื่น กว่าที่ครับ อ่ะมีชาร์ตนี่ ทำชาร์ตมานี่ ไอ้เก้าหมื่นกว่าที่เนี่ยนะครับผมไม่ได้จินตนาการขึ้นลอยๆนะ เป็น เก้าหมื่น กว่าที่เก้า ที่กกต.กำหนดไว้อ่า ดูนะครับนี่ มี เก้าหมื่นแปดพัน หน่วยครับ ถูกไหม
อันนี้ที่กระจายไปทุกพื้นที่ตัวเลขเกณฑ์ขั้นต่ำเจ็ดแปดร้อยตามพี่ต้อยว่านะครับ
อ่า
เก้าหมื่นแปดพัน หน่วย
ถูกต้อง เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ย้ำนะเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้านปช.บอกว่าจะตั้งศูนย์ปราบโกงอย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องไปเฝ้าทุกหน่วยเลือกตั้ง ถูกไหม
อืม
แสดงว่านปช.ก็จะมีมวลชน มาทำงานในระดับพื้นฐาน ซึ่งเป็นมวลชนที่ได้มีการยกระดับทางความคิดเพราะต้องมีการอบรม
อืม
เก้าหมื่นแปดพัน คนเป็นอย่างน้อย
ครับ
นะ สอง จากหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันต้องมีระดับแกนระดับตำบลเนี่ยมาคุมพื้นที่คุมคนอีกทีหนึ่ง
ก็นับตามจำนวนตำบลเลย
อ่ะเนี่ยตำบลมี เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล จากตำบลโยงมาก็มีระดับอำเภอคุม มีระดับจังหวัดคุม ผมยกตัวอย่างเลยว่านี่ ในโครงนี้เนี่ยนะครับ ในโครงนี้เนี่ยนะ สามารถที่จัดตั้งคนเนี่ยอย่างเป็นระบบเนี่ยประมาณหนึ่งแสนคน
หนึ่งแสนหกพันสองร้อยหกสิบคน
เอาแล้วไม่ถึงละเอียดแบบนั้นหนึ่งแสนคน
ครับ
ถ้าเขาจัดตั้งคนได้หนึ่งแสนคนแล้วเขาจะเชื่อมโยงยังไงครับอ๋อระบบทุกวันเนี่ยนะฮะมันดีกว่าปีห้าสามเยอะ
อ๋อไลน์อินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยนะครับ
โอ้โหใช้ไลน์กลุ่มครับ เขาเปิด Facebook ขึ้นมา Facebook ศูนย์ปราบโกง ปิดก็ปิดไม่ได้ เชื่อมโยงดูข่าวสารตั้งไลน์กลุ่ม
อืม
นะกลุ่มหนึ่ง สิบคนสิบคนสิบคนเชื่อมโยงกันมีหัวหน้าหน่วยเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นไงล่ะ
แล้วได้อะไรพี่ต้อย
อ้าวก็ติดต่อกันได้อะ
อ่า
ติดต่อกันได้อะ ถูกไหม
อืม
ติดต่อกันได้แล้ว ถ้าทำแบบนี้ แล้วอะไรจะตามมา ถ้าเขาบอกว่า โอเค ใช้เวลานะนับตั้งแต่ตอนนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม
ครับเริ่มเสาร์อาทิตย์นี้แหละ
สิบเก้ามิถุนายนนะ
ครับ
ไปถึง
โน่นอย่างน้อยก็เจ็ดสิงหา
กรกฎาคมหนึ่งเดือน
อืม
เขาจะมีเวลาทั้งสิ้นประมาณห้าสิบวัน
เตรียมการนี่นะ
ในการเชื่อมโยงซักซ้อมทำความเข้าใจ กับคนหนึ่งแสนคนนี้ตลอดเวลา ผ่านเครือข่ายระบบสื่อสารที่ ทรงประสิทธิภาพ
เอ๊ะวันนี้มันมีข่าวหนึ่งที่นปชเขาออกมาโวยวายกสท ที่ จะมีการทบทวนเรื่องของการ ปิดพีชทีวี
นั่นเรื่องของเขา
เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมพี่ต้อย
ถ้า ก็ไม่รู้
อ่า
ถ้ามันทำเป็นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ลองฟังดูสิ ลองฟังดู ลองฟังดูก่อนว่า ถ้าโครงข่ายนี้เนี่ยนะ และคนที่ได้รับการฝึกอบรมนะ อบรมผ่านอะไร อบรมผ่านไลน์ อบรมผ่าน เฟซบุ๊ก เปิดขึ้นมานี่นะเข้าข้อมูลทางลับพิมพ์ไปอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เตรียมการอย่างนั้นอย่างนี้กลุ่มนี้นะประสานเนี่ยคนนั้นคนนี้ประสานคนนี้มีอะไรเชื่อมโยงคนนั้นมีอะไรไปตรงนั้นตรงนี้ ห้าสิบวันเนี่ย ระบบจัดตั้งนี้จะเข้มแข็ง ระบบจัดตั้งนี้จะเข้มแข็งครับท่านผู้ชม
เข้มแข็งแล้วไปทำอะไรได้พี่ต้อย
อ่าเข้มแข็งแล้วจะไปทำอะไร สมมติว่าจบประชามติไป เครือข่ายนี้ยังอยู่นะ
อ๋อติดแล้วนะ
อ้าวติดแล้วนี่ ระบบการเชื่อมโยงการจัดตั้งระบบสำคัญคือระบบการเชื่อมโยง ผ่านประชามติไปแล้วจบแล้ว
อ๋ออันนี้คือพี่ต้อยมองว่า ประชามติแค่แค่เป็นแค่เป็นเงื่อนไขหลอก เพื่อที่จะซักซ้อมแล้วก็ดำเนินการจัดตั้งให้มันสำเร็จ
ถูกต้อง และสิ่งที่ผมพูดมาตลอดคืออะไรครับท่านผู้ชม
อืมอืม
ระบอบทักษิณหรือทักษิณนะวันนี้เนี่ยไม่อยากจะลงทุนเลือกตั้งแล้วล่ะครับ
อ่า
เลือกไปทำไม เลือกไปทำไมเลือกไม่ได้เป็นรัฐบาล เลือกไปนะ ไม่ว่ารัฐธรรมนูญจะผ่านหรือไม่ผ่านคสช.ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนรัฐธรรมนูญผ่าน คำถามผ่านสวก็เป็นคนเลือกนายก
อืม
ถูกไหม
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่ผ่านคสช.ร่างเองไอ้บทเฉพาะกาลเดิมที่เคยเสนอ คณะกรรมการร่างชุดอาจารย์ไม่ใช่มาหมดเลย
น่าจะมาหมดนะทีนี้
มาหมดทีนี้มาทั้งเลือกนายกมาทั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หนักกว่าเก่าอีก
หนักกว่าเก่า
อ่า
กลัวไหม ว่าคนจะประท้วงคสช.สืบทอดอำนาจไม่กลัวเพราะโพลออกมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าเชียร์พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ เห็นไหมล่ะ แล้วยังไงล่ะ เมื่อทักษิณรู้ชัดทักษิณรู้แจ้ง ว่าเลือกตั้งไป ก็
ไม่มีประโยชน์ครับ
ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล มีเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นติดตามมา เรื่องอะไรล่ะครับ ลูกชาย มีโอกาส โดนข้อหารับของโจร
โอ๊คพานทองแท้เนี่ยนะครับ
เขากำลังทำงานอยู่ เอ้ามันรับเป็นคดีพิเศษแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำงานจนหลักฐานชัดเจน
คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปศาลแล้วนะครับ
คุณยิ่งลักษณ์อีกสองคดี ในเรื่องแพ่งที่ต้องถูกเรียกค่าเสียหาย
ครับ
ระหว่างถูกเรียกค่าเสียหายมันจะมีกระบวนการที่ทำให้เกิดข่าวสารกดดันสร้างความรู้สึกผู้หญิงน่ารักตัวเล็กๆที่ออกเดินสาย
อืม
เยี่ยมเยียนประชาชนอยู่ในขณะนี้ถูกรังแกจากคสช.จากทหาร ไม่มีน้ำจิตน้ำใจเลย
เวลาพี่ต้อยพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยลีลาแบบนี้มาตลอดเลยนะ
คือ
ต้องการให้เห็นภาพถูกไหมฮะ
ก็คุณยิ่งลักษณ์เป็นคนน่ารัก
อ่า
พยายามทำตัวเป็นคนน่ารักนะไปตลอด และ ต้นปี
อืม
หกสิบ
ครับ
ย้ำนะครับต้นปีหกสิบ
พิพากษานะ
จะมีคำพิพากษาให้คุณยิ่งลักษณ์
มันก็เวลามันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ
ถูก คำถามที่ผมตั้งคำถามตลอดมา คุณทักษิณจะยอมให้คุณยิ่งลักษณ์ติดคุกไหม น้องสาวสุดที่รักไปตามมาเล่นการเมือง ให้ทำโน่นทำนี่เธอก็ทำทุกอย่างรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะฉันก็ไปยืนอ่านโพยเหรอ โพยไม่มีหันไปถามคนข้างๆเวลาแถลงไม่มีต้องอายต้องเอ่ยกันแล้วเป็นนายกรัฐมนตรียอมทำทุกอย่างให้พี่ชาย
อาการตอนนี้เผื่อว่าจะเผื่อว่าจะหนีเนี่ยนะครับก็ยากนะพี่ต้อย
หนีไม่ได้
คสชนี่โอ้โห
ตายอย่างกับสับปะรด นะครับเมื่อตายอย่างกับสับปะรดเนี่ย จะทำยังไงนะ คุณยิ่งลักษณ์ก็เดินสายทุกอาทิตย์ สื่อที่เชียร์ก็เอามาโปรยกันทุกสองสามวันโชว์น่ารักอยู่โน่นอยู่นี่เดินไป
แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ก็สู้แบบ สุดๆเหมือนกันเพราะไปแทบทุกวันเลยนะพี่ต้อยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้สู้
อืม
คุณยิ่งลักษณ์คือหมากของระบอบทักษิณ ที่จะเป็นตัว จุด ไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ในวันพิพากษา
ในวันพิพากษาหรือวันอะไรก็ตามแต่ที่เป็นฝ่ายถูกกระทำมีคนประกาศเยอะแยะผมมีเกียรติจะไปไล่ คำพูดออกมา ว่าคุณยิ่งลักษณ์ติดคุกและแผ่นดินจะลุกเป็นไฟอ่ะ
อืม
พูดกันมาเยอะแยะไม่รู้สักกี่คน และยังไงต่อล่ะครับและเกี่ยวอะไรกับศูนย์ปราบโกงก็ย้ายกลับมาสิครับ เขาเรียกว่าเวลาจะเกิดสถานการณ์อะไรเนี่ยนะมันต้องมีเงื่อนไขทางอัตวิสัยและเงื่อนไขทางภาวะวิสัยที่สุกงอมมาเชื่อมโยงกันไปถึงจุดระเบิดบึ้มขึ้น
อ๋อแล้วกระบวนการจัดตั้งตอนนั้นก็พร้อมแล้ว
เดินไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็เนี่ยได้ถือโอกาสนี้อยู่ๆไปจัดตั้งแบบนี้ก็โดนกระทืบสิ มึงจะไปจัดตั้งทำไม
อืม
ไปจัดตั้งระบบแบบนี้แสดงคุณมีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองนี่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้มีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองผมต้องการปราบโกงประชามติ มึงจะปราบอะไร ผมมันจะบอกจะปราบอะไรอธิบายเหตุผลมาแล้วว่าคอสอชอเขาไม่โกงอ่ะเขาจะไปโกงทำไม
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ก็จงพิจารณาว่านี่เป็นวาระซ่อนเร้นหรือไม่ ประชามติผ่านไม่ผ่านไม่เกี่ยวหลังวันที่เจ็ดสิงหาเครือข่ายการจัดตั้งระดับ หนึ่งแสน คนนี้จะเป็นระบบที่เข้มแข็งแล้วก็เชื่อมโยงซักซ้อมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
จนถึงวันที่เงื่อนไขสถานการณ์สุกงอมถ้าสองอันนี้มาระเบิดกันปุ้งบวกไก่ขบวนการลับๆที่ยังมีกองกำลังติดอาวุธขึ้นเหตุการณ์แบบพฤษภาสามมีโอกาสเกิดไหม
อืม
เกิดแล้วมันจะต่างกับครั้งก่อนนะครับ
มี
เพราะนี่มีเป็นรัฐบาลเผด็จการครับ เป็นรัฐบาลเผด็จการครับ
อืม
ประชาชนต่อสู้รัฐบาลเผด็จการครับ
โอ้นึก
เมื่อประชาชนต่อสู้รัฐบาลเผด็จการย้อนไปดูซีเรียดิ
เออภาพซีเรียมันขึ้นมาเลยนะ
มันชัดเจนเลยที่ซีเรียไปไงประชาชนต่อสู้รัฐบาลเผด็จการสหรัฐบอกว่า ให้กำลังอาวุธและเงินสนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลโดยเปิดเผยเลยนะเพนตากอนให้มาหมื่นห้าพันล้าน